จะมาแกะ อะไรวะ ของนะครับ เป็นมีดเดินป่าขนาดใหญ่ครับ จะถือยังไงวะ เอาไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ทิ้งไปครับ ไม่รู้มันคือ ไม่รู้จะอ่านไปทำไม ก็เป็นแค่คู่มือ มีดก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันใช้ยังไง โอ้โห มาพร้อมซอง ชิบหายแล้วถุงมันจะแกะยังไงเนี่ย โอเคครับ เป็นมีดเดินป่า ขนาดใหญ่ครับ นี่ก็เป็นซองผ้า ส่วนคาราบิดนี้ก็ค่อยดูทีหลัง <laughs> กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ ก็เป็นมีดเดินป่าที่สวยเอาการนะครับ นี่ครับ แหม อย่างกับมีดในหนัง เดี๋ยวแกะออกจากถุงแป๊บนึงนะครับ ไล่ครับ ตั้งแต่ปลาย สวยครับ พันเชือกมาอย่างดีครับ จับก็ถนัดมือดีนะครับ โคตรใหญ่อะ สุดยอด สำหรับตัวมีดก็สวยดีครับ แต่สีก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ก็ยังมีรอยนิดนึง ก็ไม่เป็นไรครับ มีดใช้งาน ก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับ 450 บาทครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับ